สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมือนี้แอดกระไดมาอยู่บ้านตาทองสุขล้าน%เนาะค่ะมาติดตามแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากตาสุขเลยค่ะว่าจะ ได้แนวทางฝากพี่น้อง FC ตัวไหนเนาะค่ะไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
หลักกันเลือกไม่มาเด้อกัน
เออ เออ
เพิ่นก็ว่านี่แหละนี่แหละมันสิมาวันนี้เด้อ
ครับ
มันสิมาวันนี้เด้
หันมานี่นะ
นี่ละนี่ละเพิ่นสิบ่ได้เฮาคือเก่าเพิ่นเลือกตัวนั้นแล้วนายก
ครับผม ครับ
รัฐบาลเลือกตัวเฮา บอกที่รู้ว่าแม่ที่ว่าจังไดเนาะ
ครับ
นี่ล่ะเลขสิมาเลขหลักน่ะมันสิออก
ครับ
เห็นไปเลขหลักสิออก
เห็นแล้วพอเห็นแล้ว
เพิ่นสิเฮ็ดตัวใดก็ได้บอก
เอาสีแดงเลยเด้อจุดพอแล้วบัดนี้เด้อ
สีแดงออกมา
เออเอาสีแดงให้เราเอาสีแดงให้เราจุดเพราะว่ามัน
ขาบ่มีแดงอยู่นี่ ตัวเล็มาแรงสิจุดแรงเด้อ
สิได้ตัดกันกับสีน้ำเงินนะ
จุดมาคอยจุดคอย มันก็มาคนตัวเรียกมันออกเลยเนาะ
ครับผม
ของบ่มีหัก
อืม
ข้าวเดียวเนี่ยเขาเลยหาหมู่เนาะ
แม่น
หมู่กูออกไปแล้วกูดอกไปหยังว่าซั่น
เออเออ
ไปยังหมู่ก็น่าว่าซั่นเนี่ย
เออ
ไปสั่นแล้วหลายโลกกับเมียเราก็อยากมาเนาะหมู่จังได๋จังซี่
บาดนี้ที่
เฮ็ดเป็นโลวิน เอาจริงๆ
เลขหลักมีสามมีเจ็ดมีหกมีหนึ่งมีศูนย์เนาะพอเนาะ
หลักมันหลาย
เลขไม่มาด้วยกันมีสี่มีสองมีห้ามีแปดมีเก้า
บอกเพิ่นไปเลย
โอ้มัน งวดนี้คือ นั่นแท้เนาะเว้าแล้วก็ได้
เอามันยังเป็นตัวออกอ่านไปดูกันว่าจุดตัวออกสิจุดให้
บ่ ตัวมันสิออกก็สิจุด
จังสิจุดให้ เดี๋ยวเรียกสิออกมาเดี๋ยวบัดเพิ่นสิหมุนเต็มสิออกมาหาพวกเจ้า
ครับ สาเหตุที่ ได้มาแต่เช้าบ่ได้นี่กลางเต็นท์นอนอยู่ข้างหลังบ้านนี่เจ้านี่ดิเดี๋ยวนี้พอ
ไม่มันจังว่าบ่ช่วย เรื่องเอาไปเข้าไปส่ง
เออ
พวกนึงของแรมคาบ้าน พวกบ้านพวกดาว
ว่า ว่าแม่นนอนเฝ้าเขา
ที่ เอาบ่เปลี่ยนหรอกหนาวอดเอาเจ้านายก็ได้เงินหรอก
ครับ
จ้า
ไปมื้อนี้หาเอามื้อนี้
ครับ
จะเลย
ครับ
นี่สนิททุ่มเด้อ
ครับ
แล้วไปล้างรอมันน่าได้เงินซื้อหลายๆ
ครับ
เอามันเรื่องว่าเดี๋ยวแป้งเรียกบ่มัก
ครับ
เนาะอันนี้ซื้อเลยรัฐบาลนะครับ
มันว่าแม่นจังซั่นที่ฮะมันบ่ถูกมันสิทุกข์งวดเดียวมันที่พอ
อันนี้แนะนำให้ เลขของรัฐบาลเพิ่นจะได้ขายลอตเตอรี่ฮะ
ครับ
เพิ่นเนี่ยมาขายก็เอาที่เนาะ
ครับ
ไปบอกผ้าขายให้ลอตเตอรี่มาก็ซื้อของไปเนี่ยมันผิดบ่นี่บ่ผิด
บ่ผิดบ่ผิด
ซื้อเลขรัฐบาล
ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
ที่จังหวัดหมายห้ามไป ซื้อเลขประเทศอื่นเนาะบ่เอาเนี่ยซื้อหวยรัฐบาลของไทยเฮาสนับสนุนนายก
ครับ เออ อืม
ผู้นำประเทศไทยเฮา
ครับ
ไปซื้อให้เพิ่นขายลอตเตอรี่ดีตัวแม่นบ่ซั่น
ครับ
มันสิได้ขายหมดนั่นเลยลอตเตอรี่
อันนั้นไม่มา
เออ
แบกเขาว่านำบ่ได้ขายจักเที่ยแหม
อืม
เจ้านี่ซื้อจะได้แล้วบางคนบ่ฮู้
เออมันหลาย
คันรู้จักฟังสิมึงหมดพุ่นนี่แหละลอตเตอรี่เนาะ
มันหลายหลาย
คันรู้จักฟังซื้อมื้อนี้หมดมื้อนี้ แบกไปซื้อรถ มาเรื่อยๆบ่เพิ่นผู้ใด
บ่ลูกชายอยู่เทิงรถ
ที่
ครับ
เอาถ้ากันมาซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ที่รัฐบาลให้มันหมดซะ แล้วตวนขอพายอ้อมบ้านผมมีคนซื้อมันจะซื้อไหนบ่จักตัวซื้อ
ครับ
เอามานี่จุดตัวที่มานะ
เอาวันนี้พ่อเป็นจุดยับเข้าไปเลย
ตัวใดเรียกสิออกให้จุดให้
ครับเอาจุดจุดมัน
คันตัวใดบ่จุดบ่ต้องคอยเอามันหรอกแต่ว่ามันก็มาดีกันเนี่ย ระมัดระวังเด้อเรา คอยเพิ่มขิมหลาย โอ้ยคืออย่างคือกันง่ายเนาะบัดนี้
ครับ
จะได้จุดหน่อยมาหน่อยเด้อ เรียกเด้อ อ๋อบอกตัวสิออกก็ไม่ได้ให้ครูมันดอก
ครับ
มันสิลืมคนบอกไปหลาย
ครับผมโอ้จุดเอาสีอื่นจุดบัดนี้
แล้วเรา นี่ดิ
เอาสีน้ำเงินมาจุดบัด
นี่ดิ
เฮาก็ได้สีน้ำเงินมาจุด
ใช้ปากกาหรือยัง
มีอยู่บ่
ตัวมันสิออกเด้อเนี่ย
ครับผม อีพอจุดไว้ตัวใดจุดหลายตัวใดจุดหลายมี3กับ6เด้อพ่อพี่น้องเด้อตัวจุดหน่อยมี7 ลางเที่ยเบิ่งผ่านกล้องมันอาจสิบ่ชัดเจนปานใด
<laughs>
อ่า
บอกเดี๋ยวจะบอกครูมัน
ครับผม
มันต้องพากันลืมใครบอกไปตัวใดเนาะบ่ได้ว่ามาสอบนี่ล่ะ
ครับผม
อันนี้หลักมันจะออก
ครับผมหลักที่ออกมี3มี7มี6ตัวจุดหลายมี6กับ3ตัวจุดหน่อยมี7
<laughs> บอกเจอหน่อย
1กับ0นี่พอ เป็นตะกี้ร้อยบ่ล่ะพอ
ว่าบ่มีดอก
โอ้แปลว่าเราตัด1กับ0ถิ่มเลย
ทุนตัดสินซะ
ตัดถิ่มเลย0
ว่าจะฟ้าไว้ฉันมันสิจังสิเด้เว้ยเว้ยตัวได้จุดเก่าแน่ๆเลย
ว่า
ฟังเอาอันนี้เรื่องจริงบ่ได้เรื่องมันดีใจเลย
เออ
เรื่องของจริงจำไว้
เออเออ
มันจะมาอะไรเลย
อืม
มันฉุนแน่มันเสียมันอันนั้นโอ้ยบ่มาดอกเอาไว้น้ำมูเสือเรื่องตวนศาสตร์เพิ่น
เออ เออลังเทีย ครับ
เรื่องนี้คิดตัวเนาะไปกินยังไง
อืม
เพิ่นขาดคิดตัวมันก็บ่ว่าเป็นเงินล้านได้บ่แม่นบ่
ค่ะ
เอาละเอาไปบอกตัวที่มาคู่มัน
พ่อยกขึ้น
ใช่ละเสื้อแดงฮะ นี่ ตัวคู่ที่มาเด้อ คู่ที่มา
ตื่นแล้วบ่
ไปเบิ่งตำราก็แม่ ตัวคู่มันจะมาเนาะ เอ้ยคือมายากสิเนาะเพิ่นผู้เดียวก็ได้
ครับ
ไม่มาด้วยกัน ลืมเขียนให้ไม่มาด้วยกัน ก็ละ อันเรียกว่ามานั่นกันนี่จะสร้างนี่มานั่นกันนี่เขียนให้ใคร อันนี้เรียกไม่มาด้วยกัน
อันนี้เรียกว่ามาน้ำกัน
เดี๋ยวจะจัดกูมาใช่มัน จัดกูมาใช่พวกนี้ให้ตัวนี้จะมา
ครับ
เนี่ยเพิ่นก็นั่งมุนปลอกก้อนเลยออกแล้ว
ครับ
ไม่บอกมันได้ที่หลัก
ห่อนคักแน่แต่เนาะขาอยู่ข้างกวางไฟไว้พี่น้องเอาแผ่น
โอ้ยมันบ่มันอุ่นแท้ บอกมันมือบ่หนีเด้เนี่ย เนาะ เป็นผู้ดังไฟ บุญหลายๆเด้อที่มานั่งเมื่อก็มานั่งสามคนไปซักกันเลย เนาะเห็นบอกงูเห่าหน่อยมันหนาว มันไปตอดคนไปเดี๋ยวมันหอนมาตอดคนที่งูจะไปเอาเด้องูผิด เอาละเอามันไป ตัวที่สิมาวันนี้นะ อันนั้นก็จุดไปแล้วสีแดงสีแดงสีแดง แดงตัวแดงตัวนี้คนละมุมตัวเนี้ยอันนี้มุมน้ำเงินอันนี้มุมแดงนี่ซกกันได้หมดนะ
ครับ
บอกแค่ตัวมันสิลืม
อ่า
มันชัด
โอ้ก็จุดหลายแต่หากับแปดเห็นไหมตัวที่เอาไปจับคู่มันจุดหลายแต่
เอามันจะชกเขา
โอ้
น้ำเงินจะชก
นี่ครับ
สีแดงน้ำมัน
ตัวที่สิไปจับคู่กับหลักกับมีหากับแปดจุดหลายขนาด
เบิ่งเอานั่นแหละมันจะไปกันเลยเนี่ยปึ้งปังเราเดี๋ยวนี้
ครับผมนี่ครับมีหากับแปดจุดหาจุดเลยเว้ยเลขหลักจุดสามหนึ่งเนาะ
มันจะศูนย์แห้งหา
อืม
แปดมันนี่มัน
อยากมาแห้งอยากไปจับคู่กับโมไหล
มันจะออกไปหาเขาครั้งกูไปโดดแล้วมันว่า
โอ้ เออ
ปล่อยกูในเปียงอ้ายนี่ปะนะโอ้ยเอาแหม เอาแล้วเดี๋ยวเตะกันเลยเดี๋ยวบัด
เออ
น้อยๆที่นี่เหรอล่ะที่ไหนล่ะ
ครับ
หาจับยากๆกูก็ซื้อถามแต่มามันก็ถือมันตัว
ครับ
เห็นได้เลยล่ะ
อืม
ช่วยเอาตัวประกันบ่
เอาตัวประกันน้ำตัวประกันน้ำ
ตัวประกันยกนี่แค่หน่อยๆแล้วจวน
ตัวประกันมากี่ร้อยบ่
ที่ไรเนาะ
อืมน่ะเห็นบ่
ฮะตัวประกันให้
เบิ่งตัวประกัน
อันนี้เรียกตัวประกันเขา ซุ่มเด่นไปแล้ว อันนี้ตัวประกันเขา
ครับ
เท่านั้นน่ะ
โอ้ตัวประกันมีสี่นะครับ เลขหลักตัวประกันมีเจ็ดแต่ตัวจับคู่ตัวประกันมีสี่เนี่ย
ทิมเสียหลายหน่อยเปรียบเป็นคนก็ได้
ครับ
แล้วส่วนชาติว่าได้กินของน้ำมูเนาะแต่ว่านี่จุดเดียวว่ามีกันกันมีกับไปได้คือกันเด้ลงเทียเนาะ
ครับ
เอามาใส่กันจังซี่เด้อ
ครับเอามาใส่ได้อีป้าที่จับคู่ให้มื้อนี้ที่จับสามคู่เท่านั้นแล้วว่า
เออก็จับได้
จับสามคู่เท่านั้น
คันออกซื้อกันเลขสิออกนี่36
ครับผม36เลย
คันออกซื้อกัน
คันออกใส่กันเลขสิออก36เอาจับคู่ให้เรานี่เราสิเขียนให้ดอกเราสิ
36กับ56
เออ
เพราะมันนี่เป็นไปช่วง
อืม
ถ้าไม่ออกใส่กัน
ครับ
นี่ตัวนี้เอา56แค่จะตัวนี้เด้56
ครับผม
เรียกกันเรียกเสียวด้วยกันนี่ใครก็พี่กันทันที
อืม
ที่หกสี่เป็นไปได้หมอเนี่ยหมอกี่ไหลหมอเนี่ย
อืม
เข้าใจบ่
เขียนไว้ให้เบิด
ทำนี่คงสิฮู้แหละ 46
เขียนเขียนไว้ให้เบิดทุกคู่ล่ะแล้วบัดนี้ให้เราวงกลม
คำสิมา มันสิลอยหมู่เนี่ย บ่ได้เขียนหรอกเนี่ยตัวสี่เนี่ย
ตัว36กัน
36กับ46มันสิกันเป็น
อ่า
ที่หกความบ่ค่ะ
บ่แม่นแหมบ่ต้องเขียน46มันบ่แม่นนี่เราจุด
เนี่ยตัวสำคัญบักหาสามตัวนึงเนี่ย53นี่แน่นอน
ครับ
พี่สนี่แม่ มันก็เรียกก็มีสนี่บนรางสิเสาเอียฮะเนี่ย เบิ่งเอาฮะนี่เอาเบิ่งเดี๋ยวก็เอานี่ถ้ากันเอานี่ไป
เดี๋ยวพ่อจับคู่นี่มีตัวใดเนี่ย
จะพูดว่า
ครับจับคู่มีตัวใดเนี่ยตัวเน้นตัวใดตัวร่อง
68
เอา68เอาเดี๋ยวเขียน ให้เราเว้าให้ FC เพิ่นอยากฟังจากปากอีพอที่เอามี 36 35
35 35อันนี้ก็ เรียกประมาณเดียวกันหัวใจแล้วเนาะ
ครับผม
อันนี้ 35มันหน่อย
จับสามคู่เท่านี้บ่พอ ฮะ
เล็กหน่อย35 68
อืม
เรียกกี่ไรคือเลขเจ็ดกับเลขสี่
ครับ
เข้าใจบ่
ครับผม
มันสิลอยกัน
มาลอยกัน74
เป็นสั้นมันสิลอยกันสี่นี่ไปใส่ก็ได้
ครับ
ดีที่เรียนนี่คือ36เขียนไปเนี่ย
ครับ
เขียนแล้วจ้า
65
36 65
65นะ
65จ้ะ
35 6 68ซื้อประกับก็ได้เด้อ ซื้อประกับก็ได้ห้อยยัดประมาณเลยไหมล่ะ คุยอะไรปะนะ <laughs> ซื้อกลับเด้อ แค่นี้แม่
ครับผม
ตาชี้นี่ไปใส่ก็ได้
ครับ
หานี่ไม่ยังเยอะเกินกับหก
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
ซื้อหัวขาไปเนี่ย
อืม
เอาบ่หัวขา 65 68 เอาแล้ววะเท่านี้แม่
เอาแล้วค่ะ 6 5 มีแล้ว6 5 6 8
อืม
โอ้ยไปซื้อหลายตัวเสียเงินหลายเอาเท่านี้พอแล้วบนล่างบนล่างพอ
ตัวเน้นๆนี่ตัวใดพอ
6กับ5
6กับ5
วิ่งหกแล้ววิ่งหกก็วิ่งห้าก็วิ่ง อยากได้หลายก็ได้บอกคนซะ
บ่แม่นว่าเพื่อนตัวสีวงกลมตัวเด่นเฮาแม่พอ
ตัวเดียวน่ะ
ครับคู่เด่นคู่เด่นจับคู่แล้วน่ะ
6 68
68คู่เด่น
65
65
35 36ชื่อเต็มที่
36 มันคือว่องหลายประเทศบ้านนี่
เอามันหลายแซมโตนึงเนาะที่โตนี่เว้ยบ่ได้หลายปานใดด้วยบ่กล้าสิเรียกขี้ฟูอยู่บ่เนี่ย
บ่โอ้ <laughs> สี่คู่หนึ่งที เออเออซื้ออยู่
คันบ่ได้เรียกขี้ฟูก็
เว้าหยอกซื่อ
ที่ไปซื้อจะอีสี่คู่นึงเนาะ
เออจักสิเฮ็ดไหนติ
มันบ่ไปเรียกหางวาวเด้เรียกถูกซะเด้เนี่ย
เออ
เพื่อจะเอาหางวาวเขาค่าพี่บ่
เออ
ออกมาบ่ได้จักบาท
เออ
ซื้อไปทำไม ไม่เรียกที่คู่ซื้อบ่ถือโพดเนาะซ้ำนี่แม่ ที่ใช่อีกหั่นเนี่ย
อืม ครับ
เรียกวิ่งหากับหกเด้อไปวิ่งเอา
อืม
วิ่งหากับหก
เลขวิ่งวิ่งห้าวิ่งหกเด้อ
เอาไปซะอันนี้ไปเบิ่งจังกัน เนี่ย แล้วมีเท่านี้
อืม
เรื่องนั่นเรื่อง
จ้ะ
เบิ่งนั่นพยายเขียน
เอาชัดเจนชัดเจน
นั่น เท่านั้น จับผู้อันที่คงจะวิตัวกันซื้อเท่านั้นซื้อขามไปหากันบอกแล้วเนี่ย
ครับ
แต่เลขจะมาเหมือนกันคือเลข37 36มันจะมาออกเนี่ยมันหลักเลขหลักแน่นอนเลขหลัก
อืม
ล้าน% ออกนี่หั่นละเลขหลัก
ลักมันออกน้ำกันบ่พอโดยส่วนมาก
ห่วยน้องเที่ยวก็มันเปลี่ยนบ้านเหมือนกันเที่ยวว่าเขียน36ให้ละ
โอ้มี36นำ
มันสิดีไปเสียเดียว ออกก็บ่ได้ล้อมไปเลย
อ่าฮะ ครับ
มันจะออกที่กันมันก็36เถอะ
ครับ
บักเจ็ดเนี่ย มันจะมา ประกันในเลยเจ็ดที่กัน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
บักชี้กี่ไหล
อืม
ที่ก็พังมาถึงตัวเท่านี้แล้วแล้วเสียวยังอีก เฮ้ยเรียกมันมีเท่านี้แหละเดี๋ยวซื้อหลายคนลูกกี่เฮ้ยที่0 0มัน0 9 9 0มันมอไหวเนี่ยเนาะ
อืม
ใส่ตัวไปเนี่ย ผสมกันไป ทีนี้ตัวนี้บ่กล้าซื้อว่าก็จะพูดแล้ว คือที่กี่ที่พอเลยสอซื้อก็ได้
อืม
เนาะ
ลงทุน
ซื้อไม่ต้องกลับบอกว่า
ไปประกอบก็ได้แต่ว่าจะประมาทมันก็เฮ็ดเฮาอยู่เด้
มันสิเฮ็ดเวียกเฮานี่ติ
มันเล่นงานเนาะเด้
อืม
เล่นงานเนาะเด้ ก็กลับแล้วเห็นว่าก็ได้ไปซื้อตรงซื้อ คักเลยเห็นว่าบอกเป็นตามเขาบอกจะไม่ใช่เขียนตามเขาบอกกัน เข้าใจว่าหรอ ครู่บอกแต่เขียนตามเขาบอกอยู่แล้ว เฮ้ยก็มันนี่ ว่าที่เจ้ อันนี้ หลายเรื่องกระดาษบ่ได้อยากที่ซึ่งเนี่ยปุ่มทำเปลี่ยนที่จ่ายพวกมันเนี่ยกระดาษมันเขียนเนี่ยความใช่ละเอาไปเบิ่ง
จ้ะ
เรียกว่ามาดิป้าโถพากันเต้นลงเน้นแหม คือโพดเถอะไปว่าหัวหน้าปีเขาบ่ว่าเด้
ค่ะ
ไปเขาว่า แกได้เสียสี่คนอยู่หัวหน้ามาดูเลย
ถ่ายไว้นี่
ไปเลย
ถ่ายก็ได้
ลบวิดีโอไหม
ถ่ายไว้นี่
อันนี้ไม่ได้ตัวกันเด้อนี่เบิ่งเอานี่
เดี๋ยวถ่าย
จ้า
ยังลบวิดีโออยู่
ชี้ขามด้วยกันซั่นบ่เปลี่ยนชื่อขามไปใช่ผู้จักขามหัวบ่
ลบวิดีโอยัง
ลบออกจากวิดีโอ
นี่บ่
เอ้า
ผู้จักขามเคยขามหัวบ่
เคยอยู่
เคยขามหัวขามมาหากัน แล้วเขาสวนทั้งพี่
อืม
ถามหัวย่อยหรอบ่พ่อตา
เพีย
พ่ออันนี้สิบ่ขามหากันบ่นี่
เออข้ามกัน
เอา
ข้ามหัวหากันเว้ย
กระโดดข้ามหัวดิ
หากินผักกินหญ้าแล้วกันนี่ล่ะ
จ้า
ช่วงนี้มาขังมันเป็นหยังกัน
ว่ามันเลขบ่มาเก่าแล้ววันนี้
ไม่ประโยชน์ ฮะ
ว่ามันเลขที่บ่มาเก่าแล้วมาเพิ่นว่าว่า
เออ
เนาะ พอเพิ่นว่าเก่าว่าเราก็บ่จุดที่ละอีพ่อก็ได้
ค่ะขอสรุปตัวเลขของตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ
ไปกับลาบอยู่ครับ
เป็นหยุดรอมา
หยุดไปหยุดวิดีโอไป
เอาค่ะ ก็ได้ยิน จากตาทองสุขแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ เป็นเลขที่จับคู่เด่นคือ36 35 68 65เนาะค่ะแอดก็ได้มาติดตามแนวทางฝากพี่น้อง FC เลยเด้อค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แอดก็ได้มาติดตามให้เราเด้อพี่น้องก็เอาไป ลงทุนเอาเนาะค่ะ วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะ ก่อนจะลงทุนเนาะค่ะ ตาก็มั่นใจ10 ล้าน%พุ่นละค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะแอดก็ได้มาแล้วเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆขอให้วันที่ 16 นี้โชคๆมันๆกันทุกคนเด้อค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ